แต่ว่ามันราคาสูงหรือเปล่าผมไม่รู้นะผมเห็นมันโพสต์แวบๆอะเออะ
โอเคโอเค
คัมภีร์เหรอ
ต้องถามก่อนว่าราคาเท่าไหร่
คัมภีร์ใบละสองบาทเท่าแพง
บ้านมีปั้น
เดี๋ยวนะมันมันจะหมดอย่างวะเนี่ย โอ้โหกูต้อง
มันไม่เหลือเลย
เหลือเจ็ดสิบไอ้สัส ต้องทำแหละ
โอ้ยไอ้เหี้ยเดียววิ่งใส่กูก่อนเลยนะเดี๋ยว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 
เฮ้ยเกมเป็นเหี้ยอะไรวะ
กระตุกชิบหาย
เฮ้ยเหี้ยกูแม่งว้าจากวงแดงมากลางวอไอ้สัตว์
มึงพูดอย่างนี้สามวันละตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่
เออไอ้เหี้ยแล้วยังไม่รู้เหรอว่าเกมเป็นเหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ย
ตั้งแต่กูกลับมาเนี่ยต้นวอลเนี่ยเกมเป็นเหี้ย
เออ
โอ้โหไอ้เหี้ยหนักเลยวันนี้อันนี้หนักเลยสัตว์
อะไรวะ
เล่นไม่ได้เหี้ยเกม
เป็นทุกวัน
ไม่เป็นกันเหรอ
เป็นดี
ไม่เป็นนะ
ก็
ไอ้เหี้ย
มันแต่ว่ามันมันมันก็เปลี่ยนกันเป็นไง
เป็น มัน ก็เป็นเว้ยแต่กูแบบกูไม่อยากบ่นแล้วอะเข้าใจปะ
เออ
เหี้ยกูบ่นแม่งทุกวันอ่ะ
เกมเป็นเหี้ย
บ่นไปมันก็ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรให้ดีขึ้นอะ
ไอ้เหี้ยกู กูแม่งยังวิ่งไม่ผ่านวงแดงเลยไอ้เหี้ย
เอ้ย ธรรมะเยอะเหรอวะวันเนี้ย
แข็งแข็ง
โคตรโคตรเยอะ
ปกติห้าสิบสามสิบ
โคตรเยอะ แต่ก็หนุกดีนะ
ทำมาก็เยอะทำก็เยอะ
อืม
เยอะเป็นปกติ
โอ้ย
พวกนี้เก็บดาบกันไม่ได้เหรอเนี่ย
อุ้ย ทำไมถึงปั่นต่อวะ
วอดก้าเขาเล่นตรงไหนวะกูหาเขาไม่เจอวะ
บ้านธรรมะ
ในบ้านธรรมะเนี่ย
โอเคโอเค
วิ่งเข้าไปเนี่ย
ไม่เป็นไรงั้นเฝ้าบ้านไปเลยนะครับผมจะเล่นข้างนอก
อืม
เดี๋ยวนะใครวะ พี่เทพอยู่ข้างผมเหรอเมื่อกี้
ใช่มึงไม่เห็นหรอ
โอ้ ไม่เห็น
กูอะมึงวิ่งตีวิ่งตีคู่กันมาเลยนะ
ไม่เห็นผมเห็นตัวพี่วอล์กกูก็ว่าทำไมตอนกู
โอเค
skill มีปานขึ้นเสียงออกด้วยวะ
อยู่ข้างพี่ตาเสมอโอ้โหไอ้เหี้ยกูวิ่งมาแล้วกูแข่งกลางทางอยา
เราอยู่ข้างมีตาเสมอนะคะ โอ้ยแม่ใหญ่
ตายแล้วไปใหญ่อะ
ไม่
อ๋อแม่ใหญ่มาจากไหนวะไอ้เหี้ยเออ
ไม่ใช่ไปแล้ว เหี้ยไปแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่เยอะไม่เยาไม่เยา
แม่ใหญ่ แม่ใหญ่
เป็นไงไอ้สัตว์โอ้
โอ้ เออเออเออสุดยอดสุดยอดสุดยอด
โอ้ยแข็งอื้อหือตาย
แข็งท็อป
แม่ใหญ่แม่
โอ้โ
โอ้ไม่มีใคร
ใหญ่
หตายหาหมดอี
เลย ไม่มีใครเลย
ไม่แข็งยังสวย
แย่ว่ะท็อปไม่ยืนเลยอ่ะ
ล้มก่อนก่อนแข็งอีก
เออสวยแจ็ค ธนูแจ็ค
โอ้โหวิ่งอยู่พี่ไม่ได้ สหายหมดพอดีเป๊ะ
เห็นธนูจะจะกรีดอ่ะ
ไอสัตว์ ตอน สหายหมดตอนวิ่งเข้าหาธนู
อ๋อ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 อีโพ
อืม
โอ้ย
timing ที่ส้นตีนที่สุด
เออสวนไม่ทัน
กูสวนไอ้สัตว์
ก็รู้ว่าสวนเห็นเห็นอยู่ว่าสวนทันเนี่ยกูบอกว่ากูไม่ได้บอกว่ากูสวน
อ๋อ โอเคโอเคโอเค อ๋อโอเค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 
เออไอ้เหี้ยจะเอาเลย damage เลย damage มึงคนเดียวเลยมั้งวอเนี้ยไอ้สัตว์
เออได้เอาคนเดียวเลยมั้ง
เออ
เอาคนเดียวเลยมั้ง
เออเก่งคนเดียวเลย
เออไอ้
เก่งคนเดียวเลยเหรอไอ้
มั้ง
เหี้ย
สัตว์เลิกเลิกสักทีนะนิสัยแบบเนี้ยไอ้สัตว์เอ้ย
เออ หัดยินดีกับคนอื่นบ้างนะ
อุ้ย เออนอกจากเป็นพระแล้วมึง
อืม
ไอ้เหี้ยกูช่วยชีวิตมันแท้ๆไอ้
เป็นทุกอย่าง
จะเป็นคนขี้สายนะมึงนะ
สัตว์กูผิด ไอ้เหี้ยกูช่วยชีวิตมันตะที่ไร้ค่าของมันแท้ๆไอ้สัตว์
ตาย ตายตายมึงไม่ช่วยกูเลย
ไอ้เหี้ย
โดนอะมึง
กูควรช่วยชีวิตมึงแท้
ท็อปช่วยอยู่ท็อปช่วยอยู่
โอ้แข็ง
เออช่วยอยู่ท็อปเอาดิโอ้
ตาย ล้มทุกลูก
อ่ะกูก็ตายไอ้สัตว์เอ้ย
วิ่งก่อนวิ่งก่อน
ยิงใครไม่รู้ไอ้เหี้ยเมาส์กลางมันจัด
เฮ้ยบังยาบังยา
เมาส์กลางมันจัดไอ้เหี้ย
โคตร
คน
เฮ้ยเฮีย
เดินหน้า
เยอะไอ้ตีเวอร์
จุ่มจุ่มจุ่ม
กระดก กระดกยาขอตีน้อยไปเป็นแปดอะกูขอ
ฮะไม่ใช่นะ
จิ๋วเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
โอ๊ย โอ๊ยไอสัตว์แกไหวเออ
โอ้โห
มันแค้นมันแค้นพี่มันแค้นพี่มันแค้น
โดนเหี้ยอะไรวะ
พี่บนแขน
ตาย โอ้ตายอีมันแค้นมาก
เฮียทำแดงแป๊บเฮียลืมทำแดงเลยว่ะ
มนแคนแกนแตดไม่ใช่แกนกูด
เฮ้ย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 
โอ้โหเหี้ยยิงซ้ายยิงขวายิงซ้ายยิงขวามีตัวมาไม่พักเลยเลิศ
หัวเจ็ดหมื่นไม่ตายเหี้ยแข็ง
โอ้ย เชี่ยยากิโหดไปปะวะ
โอ้โหเอ้ย
เลิศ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 ไอ้แจ็คมึงไปเก็บนินเลยกูไม่ยุ่ง
โอ้โห
เก็บไม่ทัน
แข่งไปยังข้างใน
เฮ้ยแข่งไปยังข้างในอืมวอดก้าวอดก้า
เฮีย
มันกำลัง
วอดก้าแก้แล้ววอดก้าลูก
มันกำลังเดินเข้าไปแล้ว
วอดก้ายังอยู่อ่ะอีดอก
ไหนว่าใกล้ไหนกำลัง
เฮ้ย
กูไม่มี
ช่วย
แก้แล้ว
แก้บัดนี้กูไม่มีแก้ทีนี้
เกิดมาช่วยแล้วเกิดมาช่วยแล้ว
ไอ้เหี้ยมีอยู่สามแก้สัตว์วอดก้ายังตายอีกไอ้เหี้ย
เออ
เฮ้ยขอโทษได้ปะล่ะขอโทษแทนได้ปะล่ะขอโทษแทนได้ปะล่ะ
เออ โอ้หลบหลีกจ้าหลบหลีกจ้าโอ้
โอเคโอเคพี่โอเคพี่
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ผมจะให้ผมจะให้โอกาสเขาแล้วกันถ้างั้นถ้าพี่ขอ
โอเค
หัดยินดีกับคนอื่นบ้างนะแจ็ค
ก็ไม่ได้ว่าอะไรเลย
เออเออ
หรือว่ากูว่าไปแล้ววะ
เอ้านะท็อปยืนที่เดียวกันถูกใจเว้ย
มามา
เออ
<laughs>
ดูดิใครจะติดเอาจูเอเค
นี่ไงมึง
แข็งอยู่แข็งอยู่นะโอ้โห
อุ้ยข้างหน้าแข็งข้างหน้าแข็งข้างหน้าแข็งแข็งเป๊ะ
ไอ้เหี้ยวันสิบสองไอ้สัตว์เอ้
ตายว่ะ
แข่งเป๊ะ
ย
กัน
แข่งเป๊ะแกอยู่ทวนแกอยู่
แข็งกัน
เออช่วยน้าหน่อยนะ
ทวนแกอยู่ทวนทวนใครไม่รู้
น้าแข็งแล้วน้าแข็งแล้ว
โอ้โห
เออ
วันนั้น
แข่งแล้วแข่งอีกแล้ว
แข่งแล้ว
เออได้
สวยโด้
แข่งแล้วโอ
ที่เอา
สวย
้ยอื
สวยโด้
ม
โอ้ยกูก็แข็งเหมือนกันโด้
น้าปั้นจนแข็งแล้ว
อืม
น้าปั้นจนแข็งแล้ว
เอ
ช่วยน้าก่อน
เออ
อ
เขาบอกว่าอะไรนะยุงกัดแล้วอะไรมันจะแข็ง
ฮะ
หืม
เห็นอะไรวะดูในข่าวอ่ะ
ไม่ใช่นะ
อย่าง
แป๊บแป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปตัดยุงก่อน
ฮะ
<laughs> ใช่เหรอ
เขาว่าอยู่เขาบอกว่าแบบเป็นอะไรเจอยุงกัดเนี่ยอะไรมันแข็งตลอดอะไรล่ะ
ในบ้านในบ้าน
อืม
เออ
ยุงประเทศอะไรก่อน
ในบ้านเหี้ยยัง
นั่นสิ
เออ
หมดแล้ว
ไม่มีใครตายเลยอ่ะ
เห็นตัวนึง
มาทางไรเงาหน่อยมีมีใครอยู่วะสวย
บาทาละเอ้า
โอเค
บาทาทำไมเป็นร่างไร้วิญญาณ
หนอนช่วยอยู่หนอน ไอ้สัตว์หนอนตายไปแล้ว
สกอยติ๊กตอกไอ้สัตว์กูชอบชื่อว่ะ
เลิศ
มันเปลี่ยนชื่อเหรออุ้ยแข็งหน้าแข็งหน้ามาช่วยแล้วโอ้โหไม่ทันพี่แก้วตายแล้ว
อืมไม่ทันไม่ทันท็อป
โอ้โหกูตายตาม
อือหือ
ท็อปตายด้วย
โอ้โหเป้วิ่งเข้ามาเสยคางกู
อือหือ
ใช่
อ๋อ
โดนมีดจิ้มใช่ไหมเมื่อกี้
มันวิ่งเข้าบ้านกันไม่ได้นี่เอง
ไม่โดนเตะ
ห้าหมื่นไปดิ
อืม โอ้โหไอ้เหี้ยรับไม่ไหวอะเข้าบ้านอะ
โอ้หมดดง เฮ้ยยากิ
เอาเออเออ
ขนาดรับไม่ไหวเลยเหรอวะ
ใช่อื้อ ต้องร้องขอซีวิต
ชีวิต
อ๋อ
ปากก้าไหวไหมครับปากก้า
ไม่อยู่
โอ้ย
อุ้ยแสงทำ
ใส่ทับสองเหรอ
อืม มันดีแบบป๊วดเลย
ขอเตะเนี่ยสัก
ไป
อาเลือด
ที
อะไรเนี่ย
มาแล้ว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 
มาเยอะในแค่นี้เหรอฮามาอะ
โอ้โห
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่โอ้ยไม่ใหญ่
อุ้ย
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
มี
ไม่ใหญ่
แมงดาแมงดา
เออโอ้ยกูตายยิบอืมมันก้า
โอ้ตายพิษ
มันตาแข็ง
เอานี้แจ็ค
เรียบร้อยเรียบเลย
เออ
ที่ไปเชียร์มวย
หนอนโดนอะไรมา
โอ้โหเหี้ย
โหไปเยอะฝากด้วยแจ็คมีวิ่งกูไม่มี
ตายวะนะ
เอาอ่ะ
วิ่ง
ฝากด้วย
โพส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 มาแล้ว
เคยได้ยินจะหมีมาแววนะ
เออ
ดาบโง่โง่
ถ้ามีมาแล้ว
ไอ้เหี้ยหมีมาแววติดพิษตายติดพิษ
กูอยากกูอยาก
เออ
ตายไปสัตว์
โอ้ยแข็งแข็งแข็ง
อีมีแข็ง
กูอยากเจอดาบตึงๆว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ย ครับ
ไม่มีหรอก
โอ้ย
ตึง
ไม่มีนะดาบตึงๆอ่ะไม่มีให้เจอเลยหรอกนะ
โอ้
พิษพิษทีที
มีหรือเปล่าวะ
เฮ้ยแบงโอ้ตาย
โอ้น้าแม่งไม่พิษสักทีเหี้ยยืนจ้องหน้าอยู่นั่นแหละ
เดี๋ยวเจอ
อืม
คิรินมันไปตีใครที่ไหนวะนะทำไมกูหาไม่เจอวะนะ
กันบ้าน
ในบ้านไงมันเฝ้าบ้านนี่
ไปเฝ้าแล้วก็ที่
ตายสามเองเหรอ มันจะตาย
เออมันตายน้อยไงกูก็เลยถามหา
มันจะ มันจะตายน้อยเกินไปละ
กูต้องเข้าไปใส่มันซะหน่อยละ
ใคร
ปะปะ
โอ้ยกูแพ้
ใครตีน้อย
โอ้กูจะตายกูจะตายกูจะตายกูตายแลนก่อนกูแลนแล้วกูแลนแล้ว
ไอ้เหี้ยกูแก้แล้วตายครับ
ไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่อยู่ในบ้านว่ะ
ไอติมบอลชิปสองไอ้เหี้ยเออวัดก้าติมบอลสองพี่โอ้โหพี่
เนี่ยหรอพี่เนาะไอ้นั่น
ไหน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 
เจียวไม่แก้วัดก้าตายแล้ว
โอ้ยขอโทษทีครับน้อง
เกิดยังเกิดยังเกิดยังไป
เมื่อกี้
ช่วยตัวเองเถอะมั้ง
อะ
ช่วยตัวเองอยู่ ช่วยตัวเองยังไม่รอดบอกไอ้ช่วยตัวเองยังไม่รอด
ช่วยตัวเองบ้างนะ
นี่แบบเลย
เดี๋ยวทำแดงก่อน
เฮ้ยเอาไอ้นินสวะหิมะนี่ดิ
โอ้ย
ตายไปซะไอ้สัตว์
ที่อะไรอ่ะเป็นต้นมา
ใครอ่ะนี่สบายมากูอยากรู้เลยอ่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
ไอ้มีดสีชมพูอ่ะไอ้มีดสีชมพูอ่ะ
ละ
อ๋อ
ที่ล้มบ่อยๆอ่ะ
อืม
มีสิทธิ์ที่ล้มบ่อยๆนะ
เออ <laughs> ที่ล้มบ่อยๆอ่ะ
ไอ้เหี้ยทวนทวนอ๋อ
ไอ้เหี้ย ก็พวกคุณน่ะไปจ้องเล่นงานแต่เขาไง
เออ
อ๋อ
ตายหมด
ทำไมฝั่งธนูมันเยอะจังวะ
หนีมาแล้วยืนได้เฉยว่ะ
เดี๋ยวมันก็
ตีแปลงตายด้วย
เดี๋ยวมันก็ตายโหกูโดนลุม
เอา
ไม่พี่เจียวผมพวกผมกำลังทำให้มัน
เฮ้ยเอานินสวะหิมะหน่อยดิ
ผมกำลังทำให้มันเข้าใจอยู่ว่ามันไม่ได้เก่ง
โอ้ย
อ๋อ
จุ่มได้
เออยังไม่เข้าใจอีกเหรอลูกหาเนี่ย
ขวาเยอะขวาเยอะขวาหมอเยอะ
ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนสักทีตัด
อายากิวิ่งไปในบ้านสักทีนึง
กูรอด
หลอนดิน้องหลอนดิน้องวิ่งตามพี่แล้วตายอ่ะ
กูรอดได้ไงวะไอ้เหี้ยช็อตนี้
โอเคแล้วโป้
แต่อยู่อยู่ในบ้านเราก็มันอยู่แล้วนะท็อป
ไอสัตว์เอ้ยทำไมกูไม่เลือกตีมันวะเหี้ย
โอ้ย
แมงดา
อ้าว คนที่ไป
อ้าวทำไมพี่ๆล้มกันไปหมดอ่ะฮัลโหล
ไอ้เชี่ยร้อนเลยว่ะร้อย
คนที่แผล
ร้อนเลยว่ะร้อยสี่อยู่ที่หนึ่ง
คนที่เปิดแผลกูไม่ไหว
เหี้ยร้อยสี่แม่งวิ่งไปพร้อมกูแม่งได้ได้ได้แดกเต็มเต็มเนี่ย
แต่ทนผิดไปเลย
ไปไปในบ้าน
ไม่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 จะอ้างเพื่อ
เออจ้างเพื่อ
ไม่ไม่ไม่เหี้ยมันไม่ช่วยกูเลยนะ
อ้างเพื่อ
ไอ้เหี้ยเออกูตายแต่ละจีกูจำ
เฮ้ย ทำไมกูตายวะเนี่ย
เอามันไม่ช่วยมึงแปลว่ามันคิวคนเดียวไงนะไม่โหดว่ะ
ใช่หาโคตรโหดเลยว่ะ
เออ
อุ้ยโดนสกัดดาวรุ่งว่ะ
ช่วงเวลาของกูละมาถึงแล้วไอ้สัตว์
อืม
เหี้ย
ในบ้านเยอะว่ะ
วิซ้ายเยอะซ้ายเยอะนะซ้ายเยอะนะซ้ายเยอะนะซ้ายเยอะ
โอ้โหสะท้อน ไอ้เหี้ยคิริคิริมันตายสามอยู่นานแล้วนะเนี่ย
มึงลอกกูแล้ว
มันไม่ลงหรอหรือว่ามันอะไรวะ
มันอยู่ในบ้านไม่มีใครเข้าไปเก็บเลย
อ๋อ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เวงไอ้สัตว์ แต่เมื่อกี้เข้าไปโดนถอน
ผมไม่ทัน
โอ้สี่แปดไม่ตายเหรอวะโอ้ไม่โดน
ไม่น่า
โอ้โห
เลยวะ
โดนแข็งอีกไอ้เหี้ย
อือหือ
โอ้เยอะในบ้านเยอะ
โอ้ยสะท้อนอีกแล้วพจมาน
ก็บอกว่า ก็บอกว่าหมอซ้ายเยอะไม่เชื่อ
อุ้ย
ไอ้เหี้ยวะบิงไม่ไปไอ้สัตว์
อันโง่
ตายคาบริงเลยไอ้เหี้ยกู
หนูตายหนูตาย กูตาย ควรซ้อนอีกไอ้เหี้ย
ปาโป้จัดมัน
ไอ้แม่ yes
แข่งแล้วแข่งแล้วสวย
โอ้ยบวกสิบสอง
เอาคิรินดิคิรินดิหมันไส้ว่ะเออตายไปซะ
แรงเดินตามผมอ่ะ
โอ้ย
อุ้ยอีหมีแข็งจังวะ
โล ติดโลซะ
แข็ง
สี่ร้อยแปดแปดแปด
ไอ้แปงช่วยอยู่
ตาย
เออแปง
ผมตายนานแล้ว
ไอ้แปงหายไปไหนวะ
หวาผมหวาพี่หวา
ตายซะ เออดีเหี้ยเตะไม่โดน
ว้าไปเกิดบ่อ
<laughs>
โอ้โหในบ้านเต็มเลยว่ะ
ไอ้เหี้ยเข้าบ้านได้ทีหนึ่งแม่งสกอร์แม่ง
โดเอาโดเออ โดยิสโด
เอาที่ผมเอา
ในบ้านเต็
เอ
โอ้โ
มเลย
อ
ห
เคลียร์ป้ายเหรอ
เข้าบ้านได้ทีหนึ่งแม่งสกอร์แม่งแบบว่าแต้มแม่งขึ้นมาเกือบทำเทียมเท่าไอ้เหี้ย
โอ้ยบวกสิบสอง
โอ้โหแกไม่จี้หัวไม่โดนจี้หัวไม่โดนจี้หัวไม่โดนพี่เมื่อกี้
ไอ้หงโอ้โหแย่ว่ะ
อืม
ผมก็กำลังเลี้ยวเลี้ยวหลบเหมือนกัน
มึงจำค่ำคืนที่กูอยู่ดูฟอร์ดทรานส์ฟอร์เมอร์ด้วยไม่ได้เหรอวะไอ้สัตว์
โอ้โห ผมโอ้โหโอ้โหสำนึกผิดเลยว่ะ
สวยสวยหนอนสวย
เอ้าสะท้อนตาย
ทำไมต้องทรานส์ฟอร์เมอร์เลยวะ
ไม่
เอา
ไม่ไม่ไม่
ตายไปดิดักโง่แม่งโดนทวนฆ่าไอ้สัตว์
อ้าว
เอา
อืม เอาเหี้ยสะท้อนแสงทางสะทองอีกสัตว์ช่วย
อันกูว่าเมื่อกี้เหมือนกันกูจะไม่ทิ้งหลง
แข่งแข่งทำทาทอง
เหี้ย อย่างงั้นชะชองไอ้สัตว์
หน้าขมัมเลยดิ
เอ็กคาลิเบอร์
โอ้ย กูตาย
สะท้อนแกอีสัตว์
อยากได้
ของความมันของจริง
โอ
โอ้โหแข็งไอ้เหี้ย
้ย
โอ้โหกูวิ่งมากำลังจะแทงหัวได้กูล่ม เฮียสหายกูชอบมาหมดตอนตอนที่ธรรมะไม่น่าเต็มเต็มเต็มหน้าบ้านอ่ะไอ้เฮีย
เลิศ
อยากได้สหายอะมีปะ
บ้านเต็มเลย
อื้อหือในบ้านเต็มเลยในบ้านเต็ม
หลัง
โอ้โห
เลย
หลั่งไหลเข้ามาแบบเต็มรูอ่ะ
โคตรเยอะโคตรเยอะ
เหี้ย
ไอ้เหี้ย
แข็งหมด
อุ้ยแข็ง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 
ถอน
ในบ้านในบ้านเยอะ
อือหือไอ้เหี้ยปานปานมาหน่อย
หมดยังในบ้านหมดยัง ไม่น่าหมด
ยังยังยัง สะกิดใจยังอยู่เนี่ย
บิงเหรอน้องพี่แก้ทางน้องได้แล้ว
ไอ้เฮีย กูคลิกหัวฟันไม่ทันเลยเฮียแม่งโยเยะไป
สวย
สวยพี่เจียวผมตีอยู่สวย
เบิด
โอ้ยช่วยด้วยเออเออ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เออ
สกอยติ๊กต็อก
อืมนั่นไง
โอ้ย ข้างหมดเอ้ยวิ่งหมด
โอ้ครับโอ้สวย ไอโยชิดะมึงมีประโยชน์ไปไหนเหี้ยไม่ได้ลงนานแล้วด้วย
เฮ้ยหนอนโอ้โหสวยว่ะหนอนแต่ตายก่อน
ไม่เรานานล็อกล็อกไม่เป็นละไอ้เฮีย
หมอดูไงหรอ
อุ้ยสะท้อน
ตอนของมันตอนของมันกากกว่านี้มันมีประโยชน์กว่านี้เลยเว้ย
อือหือ
เอ้ยตอนนี้มันของมันโหดขึ้นเหรอ
เออล็อกล็อก
เออ ก็หมัดมีแสงแล้วอะอะมันก็คิดเอา
มันมีแสงเพราะว่ามึงใส่ไฟหรือเปล่า
ไม่ใช
อ๋อโอเคโอเค
่ ไม่มีนะใส่ไฟอะไร
เฮ้ยนำนะ ไอ้กี้วิ่งเข้าบ้าน
ไม่เข้าบ้านมันหนอหรือว่าเข้าบ้านเรา
ที่วิ่งเข้าบ้านมัน
อ๋อโอเคโอเค
บ้านเราเยอะบ้านเราเยอะบ้านเราเยอะมากบ้านเราเยอะมาก
ไม่ก็ โอเค
กูจะแดงละ อีกหนึ่งนาทีเองเหรอเฮียจบแล้วนี่หว่า โอ้โหแม่
ผีหลามไม่หลามพี่จุ้มจุ้มหลาม
เกิดหมอเกิดหมอไปข้าง
มึงเงียบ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 
อืม อืม
กูเห็นเลยหมอเกิดพอดีเลย
เงียบ
โอ้โหแข็งเลยเฮีย
ช่วยทันช่วยทันช่วยทันไหม
สวยร้อยตีอย่างสวยอ่ะโอ้โหไอ้เหี้ย
ไปทันเนี่ยเดียมขอโทษ
ร้อยตี
ไอ้สัตว์กูรอดเอ้ยไอ้เหี้ยขี้ลิ้นอยู่นี่
นางฟ้านางฟ้าให้ดีนี่ โอ้โหแสนหนึ่ง
อืม
ไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ยขี้ลิ้นนี่เหี้ยหลังกูแตก
พี่เจ้าผมช่วยวัดใกล้ให้พี่แล้วครับพี่ชาย
โอ้ทำดีมากน้องชาย
โอ้ยอีชัดแมงดาแมงมันมันอะไรวะเพดานเหรอ
อ่านชื่อไปก่อนก่อนพูดอ่ะ
มันชื่ออะไรไม่รู้โอ้แต่ในบ้านโคตรเยอะ
จบวอแล้ว
แข็งอยู่แข็งอยู่
จบแล้วจบแล้ว
โอ้โหไม่โดน
สกอยติ๊กตอกไอ้สัตว์
โอ้โหอี
โอ้
สามทีเจสเปอร์ไม่โดนอีเพน
โอ้โห เหี้ยกูเพิ่งเคยเห็นดาบชื่อสกอยติ๊กตอกครั้งแรกไอ้สัตว์
มันเป็นไอ้นั่นไงไอ้ไอ้ที่ชื่อความคันของสตรีไง
เหี้ย